เป็นตะมวนแต่นอกคอกซิ่งครับผม เครื่อง 3,000 ปี 2020 ฉลามบก โอ้โหหน้าโคตรหล่อเลย หน้าตัวท็อป ไฟตัวท็อป ไฟตัดหมอก แม็กซิ่งอีกต่างหาก พร้อมท่อเบรกแบมโบ้ แม็กใหม่ ยางใหม่ ชุดแต่งท่อเพลาลอย แสนกว่า เสี่ยยะจัดให้ ออกรถ 0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 ครับพี่น้อง ชมเลย ชมเลย ด้านในครับ เบาะหนังกระจกไฟฟ้า โอ้โห สวยๆ แจ่มๆ คอกใหม่ด้วย คอก 9 ชั้น โอ้โห ออกรถ 0 บาท อาจารย์มือกล้องระวังนะ ระวัง แรงจัด แรงจัด แล้วดูแหนบ ดูข้างล่าง ดูแหนบ ดูข้างล่าง โช้ค ดูแหนบ ดูโช้ค เสี่ยยะจัดให้ เพลาลอย พร้อมแม็กซิ่งกระทะคา โอ้โห มันคือมาม่วนมาจับแท้ เอาไปทำกิน บรรทุก 5 ตันสบาย แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะ ลงเล่มให้เรียบร้อย เอาไปทำมาหากินเถอะ ออกรถ 0 บาท ไม่ต้องไปแต่งที่อื่น แต่งที่เสี่ยยะจบไปเลย มา ฟังเครื่องครับผม หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงเดิมหมด เครื่องเดิมหมด หน้าเดิมคานเดิม เครื่อง 3,000 บรรทุกหนัก บรรทุกไว ออกรถ 0 บาท ปีแรกงวดผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน พิมพ์คำว่าสวยมาครับเสี่ย พิมพ์คำว่าแจ๋วมาครับเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยแจกเสื้อ FC แฟนเพจให้ครับผม เอ้า แชร์ไปครับวัยรุ่น ออกรถ 0 บาท แจ๋ว